สวัสดีครับ ผมมาร่วมงานโคกกลางนะครับ วันนี้เราจะมา เรียนพื้นฐานนะครับ ของการถ่ายภาพและถ่ายวิดีโอนะครับว่า พื้นฐาน ในการ ถ่ายวิดีโอและทำภาพเนี่ยนะครับ มันมีอะไรที่เราต้องรู้บ้างนะครับ เรื่องแรกเลยครับ resolution นะครับ คือขนาดของภาพนั่นเองนะครับ เราจะเห็นว่าในการถ่ายวิดีโอนะครับ มันก็จะมี ระบบต่างๆที่ ใช้มานานแล้วนะครับ ระบบแรกที่เราคือระบบ เอส ดี เอส ดี คือระบบ คุณภาพของภาพคือ เจ็ดร้อยยี่สิบคูณสี่ร้อยแปดสิบ แล้วก็มีการพัฒนานะครับ พัฒนาระบบมาใหม่ก็คือเป็นระบบ เอช ดี เอช ดี คือภาพมันจะมีความ คมชัดมากกว่าระบบ เอส ดี นะครับ ก็คือ หนึ่งพันสองร้อย แปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ นะครับ คุณภาพก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูวิดีโอสาธิตนะครับ อ่ะ ต่อไปเป็นระบบ เขาเรียกว่า อ่า ใหญ่กว่า เอช ดี มาคือ Full เอช ดี Full เอช ดี คือระบบปัจจุบันที่เราใช้กันอยู่นะครับ ซึ่งเป็น อ่า ระบบที่มีความคมชัดในมาตรฐานนะครับ สามารถดูหนังฟังเพลงได้แบบ มีประสิทธิภาพนะครับ คือจะมีขนาด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับ ก็เรียกว่า Full เอช ดี เนาะ ถ้าใหญ่กว่านั้นนะครับ ใหญ่กว่านั้นก็จะเป็น โฟร์ เค นะครับ ทุกวันนี้เราจะคุ้นกับระบบ สี่ เค นะครับ คือความ ละเอียดมันก็จะมากขึ้นนะครับ สามพันแปดร้อยสี่สิบ คูณสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ก็จะใหญ่กว่าระบบ Full เอช ดี นะครับ แล้วก็กล้องปัจจุบันนะครับ สามารถ ถ่ายได้ถึง แปด เค นะครับ เป็นระบบใหม่นะครับ ซึ่งมีขนาดภาพนะครับ เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ คูณสี่พันสามร้อย ยี่สิบ นะครับ เขาเรียก แปด เค คุณภาพก็จะคมชัดมากกว่า โฟร์ เค นะครับ ลักษณะของภาพก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ Full เอช ดี นะครับ ถ้าเป็นระบบ โฟร์ เค มันก็จะมีความละเอียดของภาพเยอะขึ้นนะครับ โฟร์ เค กับ Full เอช ดี นะครับ ข้อดีมันก็คือ ถ้าเราถ่ายเป็น โฟร์ เค มา เวลาเราไป crop ภาพนะครับ ภาพมันก็ยังมีความชัดสมบูรณ์โดยไม่ได้บีบไฟล์ให้มันเล็กลงนะครับ คือเราถ่ายมาด้วย Full เอช ดี อ่ะกับ โฟร์ เค เนี่ยเวลา crop ภาพเนี่ยภาพจะไม่แตกนะครับ นี่ข้อดีของ โฟร์ เค และ Full เอช ดี นะครับ ส่วนที่เป็น เอช ดี นะครับ เวลา crop ภาพเนี่ยภาพมันจะมีความแตกนะครับ เพราะว่าความจุของไฟล์ภาพมันน้อยกว่านั่นเองนะครับ ข้อดีกับข้อเสียมันก็มีต่างกันนะครับ โฟร์ เค กับ Full เอช ดี นะครับ ถ้าเราถ่ายด้วย โฟร์ เค นะครับ มันก็จะมีความจุของไฟล์มันมากกว่านะครับ มันกินพื้นที่มากกว่าเวลาเราไปตัดต่อเนี่ยนะครับ ถ้าคอมสเปคของเราไม่ไม่แรงมากนะครับ มันก็จะทำให้เขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะตัดต่อได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราถ่าย Full เอช ดี มานะครับ ก็เวลาเราไปตัดต่อในคอมพิวเตอร์นะครับ มันใช้ทรัพยากรของเครื่องน้อยกว่านะครับ มันก็สามารถที่จะตัดต่อได้รวดเร็วกว่านั่นเองนะครับ นี่คือข้อดีข้อเสียนะครับ ทีนี้เวลาเราถ่ายด้วย โฟร์ เค นะครับ มันก็จะมีความจุที่แตกต่างกัน ถ้าเราสมมุติตั้งไว้ที่ หกสิบ เฟรมนะครับยกตัวอย่างแค่จาก Memory สิบหก จิกนะครับ ถ้าเราถ่ายเป็น โฟร์ เค สิบ เราจะได้แค่ สิบห้า นาทีนะครับ แต่ถ้าเราปรับมาเป็น สามสิบ เฟรมนะครับ เราจะถ่ายได้ สามสิบ นาที แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราถ่ายด้วย โฟร์ เค อ่า ถ่ายด้วย Full เอช ดี นะครับ อ่า หกสิบ เฟรมเหมือนกัน จะถ่ายได้ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้า สามสิบ เฟรม จะถ่ายได้ สอง ชั่วโมง นี่คือความแตกต่างนะครับ ถ้า Memory เราเยอะหน่อยนะครับ เราก็จะถ่ายได้มากขึ้นนะครับ ก็จะแตกต่างกันอย่างนี้เนาะนะครับ นี่กล้องไหนที่รูปแบบไหนที่สามารถถ่าย โฟร์ เค ได้นะครับ ก็จะมีถ้าเป็นยี่ห้อของ Sony นะครับ ก็จะมี เอฟ เอ็กซ์ สาม นะครับ สามารถถ่าย Full เอช ดี ได้ สองร้อยสี่สิบ เฟรมนะครับ ถ่าย โฟร์ เค ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับ เอฟ เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ อันนี้เป็น เอ พี เอส ซี นะครับ ถ่ายได้ สองร้อยสี่สิบ เหมือนกันนะครับ โฟร์ เค ได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ส่วน Sony เอ หกพันหกร้อย นะครับ ถ่าย Full เอช ดี ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับ ถ่าย โฟร์ เค ได้ สามสิบ นะครับ เอ เซเว่น Mark โฟร์ นะครับ เป็นตัวใหม่ของค่าย Sony นะครับ ถ่าย Full เอช ดี ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ และถ่าย โฟร์ เค ได้ หกสิบ เฟรมนะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องของ frame rate นะครับ frame rate คืออะไร frame rate นะครับ อธิบายอย่างนี้นะครับ frame rate นะครับ ก็คือ หนึ่งวินาทีนะครับของวิดีโอนะครับมันจะจุ ด้วยภาพนิ่งนะครับอัดภาพนิ่งไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ ภาพใน หนึ่ง วินาทีนะครับเลยเรียกว่า หนึ่ง frame rate นะครับ ทีนี้ frame rate มันก็มีความแตกต่างกันนะครับในในแต่ละกล้อง ระบบอ่า PAL กับระบบ เอ็น ที เอส ซี นะครับซึ่งระบบทั้งสองระบบเนี่ยมันใช้ต่างกัน อยู่ตรงที่ว่า อ่าประเทศเหล่านั้นนะครับมี ค่าไฟเท่าไหร่นะครับมี เฮิร์ตซ์ของไฟเท่าไหร่นะครับอย่างเช่น อของ PAL นี่นะครับเป็นระบบสีสำหรับทีวีในระบบอนาล็อกนะครับที่ถูกใช้ในระบบการแพร่กระจายโทรทัศน์ ในหลายประเทศเช่นประเทศไทยอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมัน หรือประเทศทางยุโรป บางประเทศ ที่ใช้ระบบ PAL นี่นะครับ เมื่อเราตั้งระบบในกล้องของเราเป็น ยี่สิบห้า นะครับนั่นหมายความว่าใน หนึ่ง วินาทีเราจะมี ยี่สิบห้า รูปในนั้นนะครับซึ่งมันจะสัมพันธ์กับ ค่าของไฟในประเทศไทยนะครับซึ่งในประเทศไทยเนี่ยความสว่างของหลอดไฟในบ้านเรานะครับมันคือ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ดังนั้นเวลาเราตั้ง speed shutter อะไรต่างๆเราจะตั้งคูณสองนะครับสมมุติเราตั้ง กล้องไว้ที่ ยี่สิบห้า เฟรมนะครับเราก็คูณสองเป็น ห้าสิบ ไปนะครับแต่ในระบบ PAL มันจะมีคูณสองอยู่แล้ว ยี่สิบห้า ห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย ไอ้หมายเลขเหล่านี้นะครับเราจะเอาไว้สำหรับ ถ่าย slow motion นะครับสมมุติเราตั้งไว้ ห้าสิบ อย่างนี้นะครับเราก็สามารถเอาไปทำ slow motion ในโปรแกรมได้นะครับ อ่ะทีนี้ในระบบ เอ็น ที เอส ซี นะครับเป็นระบบ อีกระบบหนึ่งนะครับที่มีค่าไฟต่างกับประเทศไทยนะครับระบบนี้จะเป็นระบบแรกของโลกนะครับที่มีประเทศที่ยังใช้ระบบนี้อยู่คือสหรัฐอเมริกาแคนาดาญี่ปุ่นและพม่าอย่างนี้ครับยังใช้ระบบนี้อยู่ นะครับ ค่า frame rate ก็จะต่างกันนะครับเริ่มต้นที่ ยี่สิบสี่ สามสิบ หกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบ ประมาณนี้นะครับ ถ้า frame rate ต่ำกว่านั้นล่ะ อย่างเช่น สิบแปด ยี่สิบ อย่างนี้ครับภาพมันจะเป็นแบบไหนนะครับเหมือนสมัยก่อน frame rate ที่ สิบแปด เฟรมนะครับก็จะเหมือนแบบชาลีแชปลินนะครับภาพออกมาก็จะมีความช้าหน่อยมีกระตุกหน่อยนี่นะครับ พวก frame rate อย่างประเทศไทยอ่ายี่สิบห้า frame rate เนี่ยตั้งคูณสองมันก็จะเท่ากับหลอดไฟในประเทศไทยนะครับซึ่งถ้าเราตั้งไว้ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยครับหลอดไฟไม่ได้จะไม่กระพริบนะครับแต่ถ้าเรา ตั้งต่ำหรือเลยกว่านั้นนะมันจะมี การกระพริบของหลอดไฟให้เห็นใน ในกล้องของเรา ต่อไปคือ ไอ เอส โอ นะครับ ไอ เอส โอ คือค่าความไวของแสงนะครับ ค่าความไวของแสงคือ มันจะเกี่ยวข้องกับความมืดความสว่างนะครับ ตัวเลขเหล่านี้นะครับจะบอกถึง ความสว่างและความมืดของกล้องนะครับถ้า ไอ เอส โอ ตัวเลขน้อยๆนะครับจะทำให้ภาพมืดนะครับ ถ้า ไอ เอส โอ ตัวเลขสูงๆนะครับก็จะทำให้ ภาพสว่างขึ้นดังตัวอย่างนะครับตัวเลข ไอ เอส โอ น้อยทำให้ภาพมืดนะครับ ตัวเลข ไอ เอส โอ เยอะนะครับจะทำให้ภาพสว่างนะครับ แต่สองอย่างนี้จะมีความแตกต่างกันนะครับ ถ้าเราสว่างเกินไปนะครับ มันจะทำให้ภาพมันแตกข้างหลังเนี่ยนะครับ พื้นข้างหลังเนี่ย หรือภาพนั้นมันแตกได้นะครับ ถ้าเรามี ไอ เอส โอ ให้มันพอดีนะครับ พอดีกับแสงที่เรามีอยู่ในห้องนะครับ มันจะทำให้ภาพ ไม่แตกนะครับ เราต้องมาดูว่า ไอ เอส โอ ที่เหมาะสมกับห้องเราหรือว่าเหมาะสมกับกล้องเราอ่ะ มันเป็น ไอ เอส โอ แบบไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ Native ไอ เอส โอ นะครับ ทุกวันนี้นะครับ กล้องแต่ละตัวมี Native ไอ เอส โอ นั่นหมายความว่ามัน มันมีชิปอยู่สองตัวนะครับ ซึ่งชิปสองตัวเนี่ย มันจะทำงานควบคู่กัน สมมุติว่า ไอ เอส โอ เมื่อเราดัน ไอ เอส โอ ขึ้นสูงๆนะครับ บางทีภาพมันจะแตก แต่เมื่อมันมาแตะที่ หนึ่งพัน อ่า หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับ มันก็จะปรับ ไอ เอส โอ ลงมาใหม่นะครับ เพื่อไม่ให้ภาพมันแตกนะครับ เหมือนในตัวอย่างนี้นะครับ นี่ ไอ เอส โอ นะครับ แปดร้อย แต่เมื่อเราดันขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับ ภาพมันจะกลับมามืดเหมือนเดิม แล้วก็ความละเอียดของภาพก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ นี่คือ อ่า ค่า Base ไอ เอส โอ ของแต่ละกล้องนะครับ อ่า ไอ เอส โอ ต่ำนะครับ จะมี noise เขาเรียกว่า noise นะครับ น้อยนะครับ ถ้า ไอ เอส โอ เยอะ noise มันก็จะเยอะตาม ไอ เอส โอ ที่เราเปิดใช้งานนะครับ อันนี้ก็คือ base นะครับ Database ของ Base ไอ เอส โอ ของแต่ละกล้องนะครับ อย่างเช่น S Log สอง นะครับ Base ไอ เอส โอ อยู่ที่ หกร้อยสี่สิบ นั่นหมายความว่าเวลาเราตั้งกล้อง ตั้งค่าของกล้องนะครับ เราจะตั้ง ไอ เอส โอ ไว้ที่ หกร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็สามารถดันนะครับ ไปถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับ ตัวที่ความสว่างก็จะกลับมาเหมือน หกร้อยสี่สิบ เลยครับ ก็จะเริ่มใหม่ ไอตัว Base ไอ เอส โอ หกร้อยสี่สิบ เนี้ยสำหรับถ่ายในที่ไฟพอดีนะครับ หรือในที่แจ้งนะครับ ส่วน หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย เอาไว้สำหรับถ่ายในที่มืดนะครับ ที่เราต้องดัน ไอ เอส โอ ขึ้นสูงๆนะครับ อ่า นี่มาสรุปให้ฟังนะครับ คือค่า Base ไอ เอส โอ น้อยนะครับ จะใช้ในที่มีแสงนะครับ ส่วน อ่า Base ไอ เอส โอ เยอะๆนะครับ จะใช้ในที่แสงน้อยนะครับ เพื่อดันแสงให้ อ่า สว่างขึ้นนั่นเองครับ คือกล้องแต่ละตัวจะมี เอ่อ Picture Profile ไม่เหมือนกันนะครับ กล้องทั่วไปก็จะมี ไอ เอส โอ แตกต่างกันแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ ตัวเลข ไอ เอส โอ น้อยจะทำให้ภาพมืดนะครับ ตัวเลข ไอ เอส โอ เยอะจะทำให้ภาพสว่างนะครับ ไอ เอส โอ ต่ำๆจะทำให้น้อยมีน้อยมากนะครับ ไอ เอส โอ เยอะนะครับ ก็จะทำให้น้อยมาเยอะตาม นี่คือบทสรุปนะครับ ต่อไป Speed Shutter นะครับ Speed Shutter คืออะไร Speed Shutter คือความมืดความสว่างนั่นเองนะครับ ความสมดุลของภาพนะครับ เวลาเราถ่ายภาพเราจะตั้ง Speed Shutter ให้เท่ากับ frame rate ที่เราตั้งนะครับ สมมุติว่าเราตั้ง frame rate ไว้ที่ ยี่สิบห้า ในระบบ PAL ของที่ประเทศไทยใช้นะครับ เหมือนเราก็ต้องตั้ง speed shutter ในการถ่ายวิดีโอไว้ที่ ห้าสิบ เพราะว่าให้ต้องคูณสองไปนะครับ ให้มันเท่ากับหลอดไฟที่เราใช้อยู่ทุกวันในบ้าน เพื่อที่จะไม่ให้ อ่า เขาเรียกว่า อ่า ภาพออกมามันเหมือนไฟกระพริบตลอดเวลานะครับ แต่ถ้าเราตั้งไอ้ อ่า speed shutter ต่ำๆนะครับ อย่าง ยี่สิบห้า เนี่ย ภาพมันก็สว่างนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราตั้ง speed shutter สูงขึ้น ภาพมันจะมืดนะครับ motion blur นะครับ motion คือเวลาเราโบกมืออย่างนี้ครับ ถ้าเราตั้ง speed shutter สูงๆนะครับ สี่ร้อย ห้าร้อย นะครับ มือของเราก็จะไม่เป็นธรรมชาตินะครับ มันจะแข็งๆหน่อย แต่เมื่อเราตั้ง speed shutter ไว้ที่ ห้าสิบ ครับ มือเราก็จะเห็นเหมือนภาพที่ตาเรามองเห็นนะครับ ยกตัวอย่าง speed shutter เยอะๆนะครับ มันจะมองเห็น อันนี้เฮลิคอปเตอร์กำลังบินอยู่นะครับ ซึ่งใบพัดเฮลิคอปเตอร์เนี่ย มันก็จะหมุนตลอดเวลา แต่เมื่อเราตั้ง speed shutter แบบสูงๆนะครับ มันจะมองเห็นว่าเหมือนใบพัดมันหยุดนิ่ง เนี่ยครับ speed shutter อ่า ต่ำๆ มันก็จะมองเห็นใบพัดหมุนอยู่ การตั้งค่า speed shutter ใน กล้องนะครับ เราจะใช้วิธีการคูณสองเข้าไปจาก frame rate นะครับ สมมุติเราตั้ง frame rate ไว้ที่ ยี่สิบห้า เราก็ต้อง speed shutter เราต้องเป็น ห้าสิบ นะครับ สมมุติเราตั้ง frame rate ไว้ ห้าสิบ ก็ speed shutter เราก็คูณสองก็เป็น หนึ่งร้อย ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราตั้ง speed shutter ต่ำๆ อย่างเช่นน้อยกว่า ห้าสิบ สมมุติสัก ยี่สิบ นะครับ มันจะทำให้ภาพออกมาเบลอๆอย่างนี้นะครับ อ่า ต่อไปเป็น aperture นะครับ aperture คือค่า f-stop f-stop ก็จะเกี่ยวกับพวก อ่า ระยะของเลนส์นะครับ ความมืดความสว่างของเลนส์นั่นเองนะครับ อ่า f-stop ถือเป็นหนึ่งในองค์ประกอบพื้นฐานของการรับแสงรูรับแสงเหมือนตาคนเราอะครับ เวลารับแสงมาปุ๊บมันจะขยายจะย่อขยายเหมือนดวงตาของเรานะครับ f-stop ส่วนมากจะอยู่ในกล้อง อ่า จะอยู่ในเลนส์นะครับ เป็นการปรับค่าของเลนส์ ความชัดตื้นนะครับ depth of field คือหน้าชัดหลังเบลอหรือจะให้ชัดทั้งหมดเลยนะครับ มันก็จะมีวิธีการ อ่า ปรับอยู่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเราปรับตัวเลขน้อยๆ อย่าง f สองจุดแปด หรือ f หนึ่งจุดสี่ นะครับ ภาพมันจะทำให้ภาพข้างหน้าชัดนะครับ โฟกัสชัดแล้วหลังมันจะเบลอนะครับ ต่างกับ f ที่มีสูงๆ f สิบเอ็ด อย่างนี้ครับ มันจะทำให้ภาพทั้งหน้าและข้างหลังมันมีความชัดพอๆกันนะครับ อ่ะ มาดูกัน depth of field นะครับ หรือว่า foreground foreground ก็คือ อันนี้คือจุดโฟกัสของเรานะครับ ถ้ากล้องอยู่ตรงนี้ ถ้าเราถ่ายด้วย เอฟ หนึ่งจุดแปด เนี่ย มันจะทำให้สิ่งที่อยู่รอบ อ่า สิ่งที่เราโฟกัสเนี่ย มันเบลอหมดเลยนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราตั้งค่า F ให้มันสูงๆนะครับ เช่น เอฟ สิบหก อย่างนี้ครับ ค่าต่างๆที่อยู่ อ่า เขาเรียกว่าภาพต่างๆ หรือว่าตัววัตถุต่างๆที่อยู่ใกล้กับตัวโฟกัส มันจะทำให้ อ่า มันมีความชัดเหมือนกับตัวโฟกัสเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ภาพนี้นะครับ ถ่ายที่ เอฟ หกจุดสาม สังเกตว่าภาพมันยังมีความคมชัดเกือบทั้งภาพนะครับ ถ้าเราปรับ F ให้มันน้อยลงอย่างเช่น เอฟ หนึ่งจุดสี่ อย่างนี้ครับ ข้างหลังมันก็จะมองเห็นเบลอหมดเลยนะครับ อาจจะมีโบเก้ขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ นี่คือภาพ อ่า เอฟ หนึ่งจุดสี่ เนาะ ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นภาพจากภาพยนตร์นะครับ ถ้าเราปรับที่ เอฟ หนึ่งจุดสี่ เนี่ย ตัวคนก็จะชัดนะครับ ข้างหลังก็จะเบลอ แต่เราปรับภาพ อ่า ปรับโฟกัสให้มันเป็น สิบเอ็ด อย่างนี้ครับ ภาพมันก็จะมีความคมชัดตลอดทั้งภาพ อ่า นี่ก็คือค่า f-stop ครับ